สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เอิญพามาชมรถ TOYOTA HILUX REVO สองจุดสี่ J Plus Z Edition นะคะ คันนี้เป็นกระบะแคปนะคะ เกียร์ออโต้แล้วก็ติดตั้งตู้มาให้เรียบร้อยแล้วด้วย เป็นรถปี สองพันยี่สิบ แท้เลย เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะคะ ขนาดตู้คันนี้นะคะ ความสูงถึงหลังคานะคะ สองจุดหนึ่งศูนย์ เมตร ความสูงพื้นกระบะถึงหลังคา หนึ่งจุดสี่ห้า เมตร ความกว้าง หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตรนะคะ ราคาพิเศษคันนี้อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ค่างวดตัวรถคันนี้นะคะอยู่ที่ แปดพัน บาทนะคะ ใครที่สนใจอยากได้เกียร์ออโต้ไปใช้งานพร้อมเอาไปขายของนะคะ แนะนำเลย คันนี้มาพร้อมไฟด้านหน้าเป็นแบบ multi-reflector กระจังหน้าเป็นสีดำตัดโครเมียมนะคะ พร้อมโลโก้อยู่ตรงกลางนะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยแล้วด้วย ล้อแม็กคันนี้นะคะ สวยเลย ได้ล้อกระทะขอบ สิบห้า นั่นเองนะคะ นี่ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างโลโก้นะคะ อยู่ครบเลย ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันพร้อมใช้งานเลยด้วย ภายในตัวรถนะคะ คุมโทนเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัย สาม ก้าน จอ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี นะคะ แล้วก็ แอร์ อนาล็อก เกียร์ออโต้ด้วย ภายในเป็นเบาะผ้าสีดำแบบนี้เลย พร้อมใช้งานเป็นแคปปิดเปิดได้ด้วยนะคะ มีตู้นะคะ พร้อมเอามาขายของได้เลยนะ พี่ๆจ๋า ใครที่แบบอยากได้ไว้ทำมาหากินสักคันหนึ่งแนะนำคันนี้เลย ไฟท้ายฮาโลเจนนะคะ สปอยอามีในส่วนไฟเบรกดวงที่สามนะคะ นี่สวยมากๆกันชนด้านหลัง เซ็นเซอร์ถอยกะระยะมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังแน่นอนรถถูกกฎหมาย อยากนัดมาดูรถนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ มีนบุรีกรุงเทพ สนใจคันนี้โทรหาเอิญผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยนะ อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเจ้าคันนี้นะคะ รีบติดต่อมาได้เลย มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ ไว้เจอกันค่ะ